เหตุการณ์ที่กัมพูชาใช้อาวุธหนักโจมตีเป้าหมายพลเรือนในประเทศไทย ทั้งโรงพยาบาล โรงเรียน ปั๊มน้ำมัน เมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม 2568 ที่ผ่านมา นำมาสู่การปะทะกันระหว่างทหารไทยกับทหารกัมพูชา ก่อให้เกิดความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สิน ภาคเอกชนเป็นอีกฟันเฟืองหนึ่งของสังคมไทย ที่มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือและสนับสนุน ทั้งทหารที่เสียสละเลือดเนื้อ เพื่อปกป้องอธิปไตย และประชาชนในพื้นที่ ซึ่งต้องอพยพจากบ้านเรือนมาอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย เฉกเช่น ศูนย์พักพิงชั่วคราว ซึ่งมีหลายองค์กรมอบสิ่งของบริจาคอยู่บ่อยครั้ง ขณะที่ธงชาติเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของความเป็นไทย ภาคเอกชนเฉกเช่น อาคารใบหยก 2 อาคารสำนักงานหลายแห่ง ห้างสรรพสินค้า ศูนย์การค้าชั้นนำ ทั้งกลุ่มเซ็นทรัลพัฒนา กลุ่มบริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ป และกลุ่มบริษัทสยามพิวัตร ต่างขึ้นภาพธงชาติบนสื่อโฆษณา ขณะที่บริษัทสื่อโฆษณาของไทย อย่าง Plan B Media ขึ้นป้ายธงชาติไทย พร้อมแฮชแท็ก TruthFromThailand บนบิลบอร์ดใจกลางย่านธุรกิจไทม์สแควร์ในนครนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา เพื่อร่วมสดุดีความกล้าหาญของทหารไทยผู้เสียสละชีวิตปกป้องผืนแผ่นดินไทยอย่างองอาจ รวมทั้งสื่อโฆษณาของ Plan B Media ในประเทศไทยกว่า 19,775 จอทั่วประเทศ ช่วงเวลา 8 นาฬิกาและ 18 นาฬิกา ส่วนธุรกิจอาหารและเครื่องดื่ม สุกี้ตี๋น้อย ยกยอดขายวันที่ 30 กรกฎาคม 2568 รวม 87 สาขา มอบให้มูลนิธิเพจอีจันนำไปซื้อสิ่งของมอบให้ศูนย์อพยพต่างๆในพื้นที่เสี่ยงภัย และมอบให้ทหารแนวหน้าที่เสียสละเพื่อปกป้องอธิปไตย โดยมียอดขายในวันดังกล่าวมากกว่า 8,600,000 บาท ส่วนมิสเตอร์โดนัทนอกจากมอบเงินบริจาค 200,000 บาท แก่กรมกิจการพลเรือนทหารบกแล้ว ยังจะทำโดนัทลายพิเศษที่ชื่อว่าฮีโร่โดนัทราคาชิ้นละ 29 บาท โดยทุกการซื้อ 1 ชิ้น ร่วมบริจาค 5 บาทให้แก่กรมกิจการพลเรือนทหารบก เพื่อสนับสนุนภารกิจของเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานณชายแดนไทยกัมพูชา โดยจะขายถึงวันที่ 10 สิงหาคม 2568 อาจกล่าวได้ว่าพลังความสามัคคีของคนไทยจากผู้รักชาติรักแผ่นดินถึงผู้เสียสละจะช่วยฟันฝ่าวิกฤตบ้านเมืองในยามนี้ ให้ประเทศไทยกลับคืนสู่ความสงบสุขในเร็ววัน